สวัสดีค่ะขบวนที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะเป็นประเพณีล้านนานะะเป็นการส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะคะหรือพระเจ้าสีจอมทองนะคะพระธาตุเจ้าสีจอมทองจะมีพิธีการส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุ มาทุกวันพระข้างขึ้น1ิบห้าคำนะคะและในพิธีนี้ขบวนนี้ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่16บข้างขึ้น1ิบห้าคำเดือน6ตรงกับวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ่ะเป็นพิธีพระบรมสารีริกธาตุ ตลอดค่งพระธาตุสีทองนะคะจะมีผู้คนพระบรมราชสิทธิ์อนุโมทนาบุญสาธุชารูปสาธุูปกันตลอดทัางนะคะใครที่ได้มาเห็นคลิปนี้นะคะคือว่ามีบุญร่วมกันนะคะสน้อมจิตรักบุญแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะนนี้เดินตามประมวนพระธาตุนะคะ ประวัติในพิธีการส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุนะคะเดี๋ยววิยาจะเล่าคร่าวๆให้ทุกท่านได้รู้ถึงว่าทำไมต้องมีการส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุนะที่วัดพระศรีมหาธาตุนะ สำหรับการส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุวัดพระศรีจอมทองนะคะเมื่อ5.2ปีก่อนในศ .2 0 4 2ในสมัยที่พระธรรมะปัญโยเทวระเป็นเจ้าอาวาสก็จะมีตาปักขาคนหนึ่งเกิดมิมิตฝันว่าเทวดาได้มาบอก เทวดาได้มาบอกว่าที่ใต้ภูมิหางบนยอดดอยที่ตั้งของวัดนี้มีพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระบรม,มาธาตุเจ้าจะเสด็จออกมาให้สูงชนได้กราบ ได้ไหว้สักการะบูชากันนะคะต่อไปตาปักขาวจึงได้ไปเล่าความตรงเนี้ยที่ในที่ฝังนะคะไปให้กับเจ้าอาวาสได้ฝัง <ไป S 1> ท่านจึงได้ทําการอาธิฐาน,น,นว่าถ้ามีจริงถ้ามีจริงนะคะก็จะมแด้วยถ้ามีจริงนะคะล ดังความฝันนั้นขอให้พระบรมสารีริกธาตุจงสเสด็จออกมาในเมื่อข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่นี้มเ,เมื่ออธิษฐานแล้วในวันรุ่งขึ้นเลยนะคะได้พบกับพระบรมสารีริกธาตุอยู่ในช่องใจกลางพระเกรตโมลี ของพระพุทธรูป,ปซึ่งพระพุทธรูปเนี้ยได้ตั้งอยู่ภายในวิหารจึงได้เก็บรักษากันไว้โดยเงียบเงียบสืบมาต่อมาในปี2058สมัยที่พระมหาสีปัญโยเป็นเจ้าอาวาสก็ได้มีพระมหาพุทธยาโนเถระได้นำตำนานเนี้ยนะคะ ตํานานพระทักษินโมลีธาตุมาจากเมืองผู้กามจึงได้สั่งให้พระอานันทะผู้เป็นสิทธิ์ไปสืบดูว,ว่าพระบรมธมาตุที่วัดศรีจอมทองเนี่ยจึงได้ทําการสักการะบูชาอธิษฐานอยู่ฝ่ายมหาศีลปัญโยเมื่อได้เห็นอาการดังนั้นจึงได้นําเอา พระบรมศารีริกธาตุหรือพระธาตุเจ้าศีจอมทองเนี่ยนะคะที่ได้เก็บรักษากันนานต่อๆกันมาเนี่ยมาแสดงให้พระอานันต์พระกราบาพระอนันท์ะทราบนะคะพระอานันท์ะจึงได้นำความไปแจ้งแก่พระมหาบุญญาโนผู้เป็นอาจารย์ฝ่ายพระมหาพุทธ ยาเนเม,มื่อได้ทราบดังนั้นจึงได้นําความไปภูิกับพระเจ้าดิลกปนัดดาธิราชนะคะหรือว่าพระเมืองแก้วนั่นเองเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ให้ทรงทราบต่อมาอีกในพศ2060พระเมืองแก้วจึงอาราธนาให้พระมหาบุญยาโน เป็นหัวหน้าไปสร้างวิหารจตุระมุกและก่อปราสาทไว้ภายในสหารนั้นแล้วอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเข้าประดิษฐานภายในปราสาทนั้นพระบรมมธาตุจึงได้รักษาเก็บรักษาไว้โดยวิธีนี้ต่อๆกันมานะคะมาจนกระทั่งถึงการปัจจุบันนี้ สาธุนะคะตอนนี้พระบรมสารีริกธาตุได้เข้าไปในวิหารนะคะคำทำพิธีอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เสด็จลงมานะคะก็จะเดิน,น,นเข้าไปในโบสถ์ต่อนะคะไปส่งน้ำพระกันไปส่งน้ำพระบรมสาราีริกธาตุกันค่ะ,คะประวัติก็ที่ลิยาเล่าไปก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ก็ในทุกๆปีทางวัดก็จะจัดประเพณีแบบนี้นะคะส่งน้ำพัดผ้าจอมทองสองครั้งคือวันพระข้างขึ้น15บห้าค่ำเดือน9้าเหนือแล้วก็ตรงกับวันวิสาขบูชาแล้วก็วันขึ้น15บห้าคำเดือนห้าเหนือนะคะอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่ ถือได้ว่าเป็นความพิเศษ,ษ,ษของพระบรมสารีริกธาตุองนี้ก็คือสามารถอัญเชิญพระธาตุออกมาส่งน้ำได้โดยตรงนะคะต่างจากพระบรมสารีริกธาตุองค์อื่นที่มักจะบรรจุอยู่ในอบฝังอยู่ใต้พระธาตุเจดีย์องงนะะก็ซึ่งจะเห็นกันน้อยมากเลยนะคะพี่ๆการส่งน้ำพระธาตุนี หือว่ามีบุญสัมคัธญนะคะมีบุญสัมพัธ์ร่วมกันที่ได้มาในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆที่ได้เห็นกันอยู่ก็น้อมจุดอนุโมนาบุญด้วยกันนะคะสาธุค่ะกริยาเดินทางมาครั้งแรกนะคะขาบอกว่าคนลุกเลยนะคะตอนอันเชิญพระธาตเสด็จนะคะนลุกเลย รู้สึกบินิมีความสุขมีความสุขม,ม,มากเลยไปที่มีโอกาสได้เดินทางไปนว,วัดพระธาตุาสีทอนทองวัดเชียงใหม่ก็อยากจะให้ไปร่วมส่งน้ำพระบรมสายดุสักพากนะคะแล้วก็ที่ ดีใจที่ได้มาแล้วก็อยากได้น้ำพระมรรมาลิเกธาตุเนี่ยกลับไปบูชาประคมที่บ้านแล้วก็นำไปอาบนะคะชำระสิ่งที่ไม่ดีคุณยไส้นุ่มดาซาลิพิกาตุลมาแล้วนะคะมาลายสิ้นไป I <laughs> do ามาในโบสถ์แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำพิธีการส่งน้าพระบรมสาลีริกตุกันนะคะเป็นไฮไลท์เป็นจุดสำคัญเลยทีเดียวนะคะที่มานาสถานที่แห่งนี้คือจุดประสงค์ต้องการส่งน้ำพระบรมสาลีิกตุถือว่าเป็นบุญใหญ่เป็นบุญสูงนะคะใครที่มาร่วมพิธีหรือมาเห็นคลิปนี้ถือว่ามีบุญสำคัญร่วมกันนะคะ đêm mà càng chịtha tham thường trangũ độ But ี้เดี๋ยวเราจะเตรียมส่งนามพระธาตุกันแล้วนะคะส่วนให้แน่ก็ได้เนอ่งบางแท่นเพื่อเอาไปไว้แถวไปบานใหญ่เป็นเอาการลงจะส่งน้ำนะคะอันนี้เป็นความเคารพรับถือนะขององค์พระาต้ของเขาเส่นเป็นองค์พระาต้ที่เขาได้ ทุกคนก็จะมากอกน้ำนะคะพระาธาตุกลับบ้านกันค่ะจำไน,นะคะเวลาสงน้ำพระาธาตุเสร็จก็สามารถมากอกน้ำได้นะคะตรงนี้นำน้ำพระาธาตุไปสงไปประพรมนะคะคไปบูชาสาบสธุนะคะคน้ำพระาธาตุเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะอัญเชิญพระบรมสารีริกราธาตุนะคะเข้ามาในโบสถ์แห่งนี้นะคะ พอหลังจากได้สูงสนาคราค่าสูงสะนงะจ้ะา นที่เกิดปีชวดหรือว่าปีหนูนะคะในสน้ำนะคะเป็นไม้สักต้นทาสีศาสตร์นะคะสำหรับส่งน้ำพระ,ะ,ะทักทินโมโมโลีธาตุนะคะในประเพณีส่งน้ำพระทาตเจ้าจอมทองในช่วงเข้าพรรษาแล้วก็ออกพรรษาะค่ะสาธุค่ะเดี๋ยวพี่ยาจะพาเพื่อนๆชมรอบๆนะคะ ที่วัดพระธาตุสีจรทองราคาประจำปีชวดนะคะที่เห็นอยู่นี้ค่ะจะเป็นไม้ํำต้นโพนะคะต้นโพต้นนี้น่าจะหลายร้อยทีเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเป็นต้นโพอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พรเจ้านะคะก็ต้นโพนี้ถ้าเวลาแยกกิ่งก้านสาขาออกมานะคะเขาก็จะมีพิธีการทําต้นโพกัแสดงว่าทํากันก็ือเยอะหลายรอบเลยทีเดียวคะก็เป็นพิธีการศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งพิธีกรร เดี๋ยวคลิปหน้านะคะริยาจะพาเพื่อนๆไปทัวร์บุญที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกปนไลค์ด้วยนะคะสมัครเปนสานะคะรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะริยาก็ขอลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดสัคสไาชกกันนะคะริยาพาเที่ยวค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ